ตอนนี้เที่ยงคืนกับ6นาทียินดีต้อนรับ ทุกท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็ทุกท่านที่ยังอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับในช่วงของชนกลุ่มหลอนนะฮะยังไงฝากเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงซาวดังเกินไปหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็แจ้งกันเข้ามาได้ขอให้คนที่ยังดูอยู่นะตอนนี้นะฮะปิดไฟในห้องให้มืดเลยฮะปิดไฟในห้องให้มืดเลยฮะแล้วก็มาฟังผมเล่าเรื่องต่อไปนี้นะฮะที่ให้ปิดไฟเนี่ยมันจะได้ อรรถรสในการรับชมนะครับมันจะได้อรรถรสในการรับชมนะครับ แล้วก็จินตนาการภาพตามไปนะฮะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากแชร์ให้หน่อยนะฮะ วันนี้ผมมี หนึ่งเรื่องจะมาเล่าให้ฟังอย่างที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นชั่วโมงนะครับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ฮะ ผมฟังมาจาก น้าคนหนึ่งฮะน้าคนหนึ่งชื่อน้าสมพร เธอช็อกกำลังมา <laughs> พี่เวรกรรมขอบคุณมากครับนะครับน้าสมพรนะฮะน้าสมพรเนี่ยอายุ47ปีอายุ47ปีฮะน้าสมพรประกอบอาชีพ เป็นคนขับรถแท็กซี่ฮะ น้าสมพรเป็นคนขับรถแท็กซี่นะครับ ปกติเนี่ยนะฮะ น้าสมพรจะขับรถแท็กซี่ แค่เวลาช่วงเช้าครับโดยออกไปทำงานตั้งแต่ตี 5นะฮะแล้วก็ช่วงประมาณ 4 โมงเย็นก็จะเอารถไปส่งคืนนะฮะก็จะให้กะที่เขาวิ่งกลางคืนได้ใช้ต่อนะฮะรถคันหนึ่งใช้2คนน้าสมพรเช่ารถขับนะฮะ มีอยู่วันหนึ่งนะครับน้าสมพรเนี่ย ได้ขับรถแท็กซี่ ปกติเนี่ยก็จะ มีรายได้เป็นเกาะเป็นกำนะฮะในแต่ละวันนะฮะแล้วช่วงหนึ่งครับ ช่วงหนึ่งเนี่ยน้าสมพรขับรถแล้วยอดไม่ถึงเป้ายอดไม่ถึงเป้าฮะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยออกจากงานมาแล้วก็มาขับรถแท็กซี่กันเป็นจำนวนมากนะฮะก็เลยยอดที่น้าสมพรได้รับเนี่ยก็ไม่ได้ตามเป้าเหมือนแต่ก่อน นะครับ น้าสมพรก็เลยมีความคิดว่าหรือว่าเราจะขับรถแบบควงกะดีไหมเราจะขับรถแบบควงกะดีไหมฮะน้าสมพรเขามีความคิดหนูนะ ขับรถควงกะเนี่ยหมายความว่า น้าสมพรเอารถออกจากอู่ตั้งแต่ตอนเช้าเลยตั้งแต่ตี 5เลยแล้วก็ลากยาวเลยฮะลากยาวไปเลยฮะเหมือนกับเอารถมาใช้24ชั่วโมงนะฮะเหมือนเอารถมาใช้24ชั่วโมงเลยนะฮะกะว่าจะวิ่งทั้งกลางวันด้วยวิ่งทั้งกลางคืนด้วยนะฮะ น้าสมพรคิดอยู่สักระยะหนึ่งฮะก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับครอบครัวนะฮะเอาไปปรึกษากับครอบครัวครอบครัวก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับหลังจากนั้นฮะ น้าสมพรก็รีบติดต่อไปกับเฒ่าแก่เจ้าของอู่รถแท็กซี่ที่แกได้เช่ามานะฮะว่า เฒ่าแก่ครับผมขอรถควงกะ24ชั่วโมงเลยฮะตอนนี้รายได้ผมมันไม่ถึงเป้าครับนะครับ เฒ่าแก่ก็ไม่มีปัญหาครับเอาตังค์มาให้เขาเขาก็ไม่มีปัญหานะ เสร็จปุ๊บน้าสมพรก็ได้รถมาละควงกะวิ่ง24ชั่วโมงหลังจากนั้นครับวันต่อมาน้าสมพรเริ่มวิ่งเลยฮะอย่างจริงจังเลยฮะทำกันต่อเนื่องมาประมาณอาทิตย์กว่าๆฮะ น้าสมพร ได้เงินเข้ากระเป๋า เป็นเกาะเป็นกำครับ ยอดรายได้เนี่ยพุ่งขึ้นจากเดิม นะครับยอดรายได้พุ่งขึ้นจากเดิมอีกนะฮะ น้าสมพรก็การที่เราตัดสินใจมาขับรถควง24ชั่วโมงนะครับจากที่เราได้ยอดเงิน 1,000 กว่าบาทตอนนี้เราได้ 2,000 กว่าบาทต่อวันก็ถือว่าโอเค 2,000 กว่าบาทบางทีก็ถึง 3,000 นะครับน้าสมพรก็รู้สึกว่า happy กับสิ่งที่ตัวเองเหนื่อยหน่อยนะฮะครอบครัวก็ happy นะครับ หลังจากที่ขับมาได้ประมาณสักสัปดาห์กว่าๆนะครับ มีอยู่คืนหนึ่งครับ น้าสมพรก็ขับรถตามปกติฮะ รับผู้โดยสารตามปกติครับ แล้วช่วงดึกครับช่วงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง คนก็น้อยใช่ไหมฮะ ผู้โดยสารขึ้นรถก็น้อยนะฮะน้าสมพรเลยเลือกที่จะไปจอด รับผู้โดยสารหน้าสถานที่ครับน้าสมพรเลือกที่จะไปจอดรับผู้โดยสารตามแหล่งสถานที่บันเทิงฮะแหล่งสถานที่บันเทิงก็เป็นพวกผับใช่ไหมฮะแล้วตอนนั้นเนี่ยผับปิด ช่วงเวลาตีสองฮะผับปิดช่วงเวลาตีสองน้าสมพรก็ขับรถไปจอดปุ๊บนะฮะปกติน้าสมพรจะไม่ขับรถกลางคืนนะฮะจะไม่ขับรถแท็กซี่กลางคืนนะฮะเนื่องจากว่าแกอายุมากแล้วแล้วสายตาแกก็ วิสัยทัศน์ในการมองเห็นในยามค่ำคืนเนี่ยแกก็มองเห็นไม่ชัดเจนใช่ไหมฮะแต่ว่าด้วยวิกฤตการณ์นะครับเรื่องรายได้ที่เข้ามาน้อยกว่าเป้าที่ตัวเองตั้งเอาไว้เนี่ยมันเลยทำให้แกต้อง ขยันมากขึ้นกว่าเดิมฮะมาขับรถควงกะเป็นขับ24ชั่วโมง หลังจากนั้นฮะน้าสมพรก็ขับไปจอดต่อคิวครับ เกือบตีสองน้าสมพรก็ขับไปจอดหน้าสถานบันเทิงฮะ มีผู้คนออกมาเลิกจากผับบาร์ออกมายืนรอกันอยู่ ข้างถนนเป็นจำนวนเยอะมากแท็กซี่ขึ้นคันออกคันขึ้นคันออกคันแบบนี้แหละฮะจนกระทั่งมาถึงคิวของน้าสมพรครับ น้าสมพรจอดรอได้แป๊บหนึ่งฮะมีผู้หญิง สาวสวยหน้าตาดีครับใส่ชุดสีขาวทั้งชุดนะฮะเสื้อขาวกางเกงขาสั้นขาวทั้งชุดนะฮะ เดินขึ้นมาบนรถแท็กซี่ฮะ แล้วก็บอกกับน้าสมพรว่า พี่ไปรามคำแหงซอย32นะครับน้าสมพรก็บอกว่าโอเคครับ หลังจากนั้นน้าสมพรก็ขับรถออก จากแหล่งบันเทิงครับเพื่อจะไปส่งคุณผู้หญิงคนนี้นะฮะที่ซอยรามคำแหง ในระหว่างทางน้าสมพรก็ได้พูดคุยกับ ผู้หญิงคนนี้ฮะ ถึงเรื่องทั่วไปนะฮะก็คือมาเที่ยวเป็นยังไงครับสนุกไหมครับมาคนเดียวไหมครับก็ผู้หญิงคนนี้ก็คุยถามตอบปกตินะฮะคุยถามตอบปกติแล้วอยู่ๆ ผู้หญิงคนนี้ก็เงียบไปครับ ก็เงียบไปนะฮะน้าสมพรถามอะไรแกก็ไม่ตอบฮะ นะครับแกก็น้าสมพรก็เหลือบไปดูที่กระจก ที่อยู่เป็นกระจกสองหลัง นะฮะเหลือบไปดูอ้าวยังอยู่ ผู้หญิงคนนี้ยังนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะยังนั่งอยู่ข้างหลังนะครับพอขับไปถึงรามคำแหงปุ๊บนะครับเข้าซอยรามคำแหงจุดหมายปลายทางที่จะไปเนี่ยนะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าไปปุ๊บนะครับน้าสมพรคิดโอ้ร้องโอ้ขึ้นมาเลยครับ โอ้ คุณครับ ทำไมซอยนี้มันมืดมันเปลี่ยวเหลือเกินครับ ทำไมซอยนี้มันมืดมันเปลี่ยวเหลือเกินครับ นะฮะ หลังจากนั้นปุ๊บ นะครับ รถก็วิ่งเข้าไปในซอยเนี่ย ถนนจะเป็นถนนแบบเป็นหลุมเป็นบ่อฮะและช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าฝนพอดีฮะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อนะฮะรถแท็กซี่ก็วิ่งแล้วใช้ความเร็ว ได้ไม่มากนะฮะวิ่งไปก็ต้องหยอดหลุมไปนะครับ ถามว่า คุณผู้หญิงครับ ไปทางไหนต่อครับเข้าซอยมาแล้ว คุณผู้หญิงบอกว่าวิ่งตรงไปเรื่อยๆแล้วสังเกตบ้านใหญ่ๆอยู่ฝั่งซ้ายมือ น้าสมพรก็ขับรถไปเรื่อยๆครับเข้าไปประมาณสัก3 กิโลขับไปก็ขับไปไม่เร็วนะฮะว่าทางวิ่งเร็วไม่ได้ครับทางเป็นหลุมเป็นบ่อและช่วงนั้นเป็นหน้าฝนด้วยนะครับน้าสมพรก็ขับไปรถก็กระเด้งไปกระเด้งไปน้าสมพรก็พยายามที่จะขับแบบให้นุ่มนวลที่สุดเพราะว่ามีผู้โดยสารนั่งอยู่ข้างหลังใช่ไหมฮะ พอขับเข้าไปถึง จุดหมายปลายทางครับไปเจอบ้าน หลังใหญ่ๆเลยนะฮะ น้าสมพรก็จอดรถหน้ารั้วบ้านครับ ผู้หญิงคนนั้น ก็ยื่นเงินแบงค์500มาให้กับน้าสมพรครับ น้าสมพรรับเงิน500นะครับแล้วก็ก้มพยายามจะหาเงินทอนตอนนั้นค่ารถประมาณ200กว่าบาทนะครับน้าสมพร กำลังจะหาเงินทอน ให้กับพี่ให้กับคุณผู้หญิงนะฮะแต่จังหวะนั้นน้าสมพรได้ยินเสียงเปิดประตูรถแล้วปิดประตูรถครับ แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้าไปในบ้าน หลังนี้ฮะ น้าสมพรก็หันไปมองแล้วก็เปิดกระจกครับกดเปิดกระจกฝั่งซ้ายตืด คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงครับ ลืมตังทอนครับแต่ผู้หญิงคนนั้นหันหน้าเดินเข้าบ้านโดยที่ไม่มีการตอบอะไรใดๆทั้งสิ้นนะฮะ น้าสมพรเลยคิดว่าอ๋อหรือว่า คุณผู้หญิงคนนี้เขาคนรวยบ้านเขาหลังใหญ่เขาคงให้ทิปนะครับเขาคงให้ทิปกับน้าสมพรนะครับ น้าสมพรก็ หันไปมองบ้านเขาครับบ้านเขาเนี่ย เป็นบ้าน3ชั้นนะครับเป็นบ้าน3ชั้นหลังใหญ่มากนะครับหลังใหญ่มากมีต้นไม้ ปลูกสวยงามมากครับแล้วก็มีไฟส่องต้นไม้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะครับ หน้าบ้านนี่คือมีไฟประดับสวยเลยนะครับหลังจากนั้นฮะน้าสมพรก็มองบ้านหลังนี้แล้วชอบครับเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่ปลูกสวยงามครับ มีการตัดแต่งกิ่งอย่างเป็นระเบียบมีไฟส่องต้นไม้อย่างสวยงามเลยฮะน้าสมพรก็ เคลื่อนรถออกครับ วิ่งตรงเข้าไปในซอยเพื่อที่จะหาจุดกลับรถฮะและย้อนกลับมาออกปากซอยนะครับ น้าสมพรเคลื่อนตัวออกไปนะฮะเลยบ้านไปนิดนึงฮะไปพบกับจุดกลับรถที่จะกลับรถได้นะฮะผมลืมไปข้ามไปในซอยนี้นะฮะจะเป็นซอยแคบๆครับซึ่งมันไม่สามารถที่จะกลับรถแบบหน้าบ้านได้บนถนนได้ธรรมดานะฮะมันก็จะต้องไปหาพื้นที่ว่างๆฮะที่พอที่รถที่จะถอยท้ายเข้าไปแล้วกลับได้แบบนี้นะฮะแล้วในซอยนี้นะฮะเป็นซอยที่ บ้านแต่ละหลังนะฮะปลูกอยู่ห่างๆกันนะฮะปลูกอยู่ห่างๆกันนะครับแสงไฟถนนก็มีบ้างดับบ้างนะครับไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่นะฮะ โดยสภาพซอยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเหมือนเป็นหญ้าเป็นบึงน้ำเป็นหนองน้ำซะส่วนใหญ่นะฮะบ้านคนก็จะมีน้อยแต่ว่าพอเข้ามาถึงบ้านหลังนี้เนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยใหญ่โตมากนะฮะหลังใหญ่โตมากมีความสูง3ชั้นนะฮะแล้วก็ด้านหน้าบ้านเนี่ยตกแต่งด้วยต้นไม้มีไฟส่องสว่างเป็นอย่างดีนะฮะหลังจากนั้นปุ๊บน้าสมพรก็ เคลื่อนรถเพื่อที่จะเข้าไปในซอยแล้วไปหาที่กลับรถฮะพอหาที่กลับรถ นะครับกลับรถเสร็จปุ๊บนะครับกลับรถมาเสร็จปุ๊บนะครับน้าสมพรคนขับนะฮะก็จะอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวกับบ้านใช่ไหมฮะ น้าสมพรด้วยความที่ตัวน้าสมพรเนี่ยเขาประทับใจในบ้านหลังนี้ฮะ พอเขากลับรถมาได้ปุ๊บเขาก็หันไปมองอีกครับ หันไปมองบ้านหลังนี้อีกครับ แต่ภาพที่เขาเห็นณตอนแรกที่มาถึงกับตอนที่เขากำลังจะวิ่งผ่านณจากนี้ไปนะฮะ บ้านหลังนี้กลับกลายเป็นหน้ามือและหลังมือทันทีครับ สิ่งที่เขามองเห็นอยู่ณตอนนี้กลายเป็นบ้านร้างครับที่มืดสนิท นะฮะ ต้นไม้ปกคลุม แทบมองไม่เห็นตัวบ้านเลยครับ ผิดจากบรรยากาศที่เขาเห็น ตอนแรกครับที่มาส่งผู้โดยสารฮะเป็นบ้านสวยมีต้นไม้มีไฟส่งประดับต้นไม้อย่างสวยครับแต่ตอนกลับรถมาแล้วนะฮะน้าสมพรมองไปบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างครับ มืดสนิทครับ รถวิ่งผ่านจุดที่น้าสมพรเอาผู้โดยสารลงเอาผู้หญิงคนนี้ลงครับ ประตูรั้วนะครับ มี ต้นหญ้าครับเลื้อยปกคลุมซึ่งเป็นไปไม่ได้ครับว่าผู้หญิงคนนี้จะลงตรงนี้แล้วสามารถเดินเข้าบ้านหลังนี้ไปได้ครับ น้าสมพรขนลุกขึ้นมาแบบขนตั้งขึ้นมาเลยนะฮะขนที่แขนนี่คือแบบที่แขนที่หูนี่คือแบบขนตั้งขึ้นมาเลยตอนนี้ผมก็ขนลุกนะจริงๆขนตั้งขึ้นมาทันทีเลยฮะ น้าสมพรอึ้งมองครับพยายามจะคิดอยู่ครับว่าเฮ้ยมันใช่หลังที่กูมาส่งเขาหรือเปล่าวะ มันใช่หลังที่กูมาส่งเขาหรือเปล่าวะ หรือว่าเรายังไม่ถึงหรือว่าเมื่อกี้เราส่งคนแล้วเราขับผ่านบ้านหลังนี้ ผ่านบ้านร้างนี้มาแล้วเราไม่เห็นนะฮะน้าผมก็เลื่อนรถไปอีกครับ เลื่อนรถไปจนไม่เจอบ้านหลังนั้นฮะกำความสงสัยตอนนี้ขนลุกแล้วฮะ รู้สึกเริ่มขนลุกแล้วเอาไงดีวะ อีกใจหนึ่งหรืออีกใจหนึ่งก็คิดว่าเฮ้ย ตัวเองนี่อาจจะมองไม่เห็นบ้านร้างหรือเปล่า น้าสมพรเลือกที่จะถอยรถกลับครับ ถอยรถกลับครับถอยรถกลับมาจนกระทั่ง ถึงจุดที่ตัวเองกลับรถและก็เดินหน้าไปใหม่ฮะและหันไปมองบ้านหลังเดิมครับก็มีอยู่แค่หลังเดียวครับ ตอนนั้น นะครับ สภาพบ้านเห็นแตกต่างจากตอนที่มาส่งผู้โดยสารนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บน้าสมพรรีบใส่เกียร์หมาครับ เชนเกียร์ขับเกียร์หลุมบ่ออะไรไม่สนใจแล้วครับรีบเหยียบรถเต็มที่ครับ เพราะคิดว่าตัวเองต้องเจอแล้วฮะต้องเจอของดีแน่นอนแล้วฮะ ต้องเจอของดีแน่นอนแล้วฮะ น้าสมพรคืนนั้นฮะตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ 3:00 นฮะน้าสมพรรีบกลับเลยฮะจากหน้ารามไปเอกมัยนะฮะบ้านพักอยู่นั่น น้าสมพรรีบขับจากรามคำแหงไปเอกมัยแล้วรีบเข้าบ้านเลยฮะแล้วตลอดตั้งแต่ 3:00 นที่ถึงบ้านนะฮะน้าสมพรคิดอยู่ตลอดเวลานอนไม่หลับครับ น้าสมพรแกนอนไม่หลับแกคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ย สิ่งที่มันเห็นมันคืออะไร ผู้หญิงคนที่คุยเล่นมาอยู่บนรถ ผู้หญิงคนที่ บ้านหลังใหญ่ๆที่เรามองตอนแรกว่ามันสวยงามมันมีไฟส่องประดับมันคืออะไร นะฮะ น้าสมพร คิดเรื่องนี้ทั้งคืนจนตัวเองไม่ได้หลับครับเผลอหลับอีกทีนึงเกือบสว่าง ประมาณ ตีห้า 6 โมงเช้าน้าสมพรเผลอหลับไปนะฮะ เรื่องนี้น้าสมพรไม่ได้เล่าให้ครอบครัวฟังครับพอตื่นรู้สึกตัวได้ตื่นขึ้นมาครับรีบอาบน้ำแต่งตัวฮะ ขับรถมา ดูที่บ้านหลังเดิมฮะ เมื่อมาถึงครับน้าสมพรจอดจุดเดียวกับที่เอาผู้หญิงคนนี้ลงจากรถฮะ สภาพบ้านครับใบไม้ที่ร่วง ใบไม้แห้งที่ร่วงเนี่ยเต็มบ้านเต็มหลังคาหมดฮะ บ้านเก่า ไม่ใหม่เหมือนตอนที่เห็นนะฮะต้นไม้ มีทั้งต้นกิ่งหักตายบ้างมีต้นใหญ่โตบ้าง มีต้นหญ้าเลื้อยปกคลุมรั้ว แทบจะมองทะลุไม่เห็นในบ้านครับและหน้าประตูบ้านมีป้ายใหญ่ๆฮะ ติดประกาศว่า เป็นสถานที่บุคคลห้ามบุกรุก น้าสมพรกลับมานั่งคิดทบทวนแล้วเมื่อคืน เราไปส่งใครวะ แล้วเมื่อคืนเราไปส่งใครวะผู้หญิงใส่เสื้อชุดขาวที่รับมาจากย่านรัชดานะฮะแล้วมาส่งในซอยรามคำแหงซอยนี้นะฮะ แล้วเดินลงให้ตังปุ๊บแล้วเดินลงเข้าไปในบ้านนะน้าสมพรถึงแม้ว่าเป็นกลางวันขนก็ยังลุกครับน้าสมพรรีบกลับรถออกมาครับมาจอดปากซอยฮะนึกขึ้นได้ครับ เมื่อคืนรับเงิน500 บาทจากผู้หญิงคนนี้แล้วเอาใส่เก๊ะที่วางแขนนะครับ น้าสมพรนึกได้รีบเปิดเก๊ะนั้นขึ้นมาหยิบแบงค์500นั้นขึ้นมาครับมีใบเดียวฮะ น้าสมพรก็หลอนอีกครับว่าเปิดเก๊ะขึ้นมาแล้วก็เจอแบงค์500ใบนั้นครับ เป็นแบงค์500ใบนั้นครับ แต่สิ่งที่เขาเจอเมื่อคืนนะครับเหตุการณ์ที่เขาเจอเมื่อคืน น้าสมพร พยายามจะหาคำตอบฮะ วันต่อมาครับน้าสมพรชวนเพื่อนครับ น้าสมพรชวนเพื่อนมาอีกครับ กลัวก็กลัวนะฮะอยากรู้ก็อยากรู้ฮะ น้าสมพรชวนเพื่อนนั่งแท็กซี่มาด้วยกันครับ มาถึงซอยนี้ วนหานะครับ ไปเจอลุงคนหนึ่งครับ ลุงคนนี้กำลังจะ เหมือนแก เดินตกปลานะฮะ ใช้เบ็ดไม้ลวกอะฮะเดินตกปลาอยู่ตามริมถนนนะฮะจะเป็นหนองน้ำเป็นกอหญ้าเป็นหนองน้ำนะครับน้าสมพรถามลุงว่าลุง บ้านเนี่ยร้างมากี่ปี ลุงบอกว่า บ้านนี้ร้างมาหลายปีแล้ว แล้วเจ้าของบ้านไปไหนครับ เจ้าของบ้านเสียชีวิตทั้งครอบครัวจากอุบัติเหตุ ไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่หลังจากนั้นมา บ้านนี้ร้างมีคนมาลองของเยอะครับ มีคนมาลองของเยอะครับ ทางสำนักงานเขตเลยติดป้ายประกาศที่ดินส่วนบุคคลห้ามบุกรุก นะครับแต่น้าสมพรไม่เคยได้ยินข่าวนี้เลยฮะแกไม่เคยได้ยินข่าวนี้มาก่อนหน้านี้เลยครับ แกไปรับผู้โดยสารผู้หญิงคนนี้ฮะใส่ชุดขาวนะครับอันนี้ผมเล่าย้อนนะผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดขาวที่รัชดาสถานที่บันเทิงนะฮะขึ้นรถแกในช่วงประมาณ ตีสองกว่าๆนะฮะและให้มาส่งแต่ระหว่างทางแกก็นั่งพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ฮะมีการคุยเล่น นะฮะมีการสอบถาม ต่างๆนะฮะผู้หญิงคนนี้ก็ตอบแล้วเสียงที่ผู้หญิงคนนี้ตอบคือเป็นเสียงเหมือนคนคุยกันปกติไม่ได้เสียงเย็นไม่ได้พูดแบบช้าๆนะฮะ น้าสมพร เอาผู้หญิงคนนี้มา ขับรถมาจอดผู้หญิงคนนี้ลงหน้าบ้านตัวเองนะครับควักตังค์ให้แบงค์500ไม่เอาตังค์ทอนครับให้ทิป ผู้หญิงคนนี้เดินเข้าบ้านและหายไป สภาพบ้านใหม่ มีต้นไม้สวยประดับด้วยต้น ประดับด้วยไฟนะฮะ ประดับด้วยไฟส่องต้นไม้เป็นจำนวนมากนะครับมองเข้าไปนี่บ้านสวยน้าสมพรเลยชอบนะฮะและหลังจากนั้นน้าสมพรขับรถเข้าไปเพื่อจะกลับรถออกมาหน้าปากซอยนะฮะจังหวะขับกลับรถมาเนี่ยมาเจอบ้านหลังนี้มองอีกครั้งนึงครับกลายเป็นบ้านร้าง เหตุการณ์นี้น้าสมพร ได้คำตอบจากลุงว่าเจ้าของบ้านครับตายยกครัวครับจากอุบัติเหตุนะฮะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด นะครับ เรื่องนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะเป็นไงครับฟังเรื่องนี้แล้วเป็นไงฮะเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยมีประวัตินะฮะถ้าใครทันนะฮะ บ้านหลังนี้มีประวัติบ้านหลังนี้เฮี้ยนนะถ้าสมัยนั้นย้อนไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ย นะฮะ ย้อนไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้วเนี่ย บ้านหลังนี้เรื่องเล่าจากบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นเรื่องดังแบบต้นๆติดอันดับเลยนะ แต่ปัจจุบันก็ไม่รู้ว่าเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาแล้วเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรนะฮะอันนี้ไม่ทราบนะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เข้าไปตั้งนานแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องเล่าจากน้าสมพรนะฮะลุงวัย47ปีนะลุงวัย47ปีขับรถแท็กซี่นะครับโอเคครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ CF สินค้านะครับก็ขอให้ทุกท่านปลอดภัยขอให้ทุกท่านและครอบครัวปลอดภัยจากโควิดนะฮะปลอดภัยจากโคโรนานะฮะแล้วก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆนะฮะกับสภาวะแบบนี้กับเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะประเทศไทยต้องชนะนะครับและกลับมาพบกันใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายๆของวันอาทิตย์เดี๋ยวผมลั่งไลฟ์สดต่อนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยช่วงบ่ายๆสักประมาณบ่ายสามนะครับสักประมาณบ่ายสามของวันอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวผมมานั่งไลฟ์สดขายสินค้าต่อยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยโอเคครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ